สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ทุกคนอยู่ในเกม Happy Wheels ดาวน์โหลดมาเล่นนะฮะ ก็ส่วนลิงก์โหลดก็เดี๋ยว ทิ้งไว้ข้างล่างก็ได้นะฮะ part เดียวก็จบเล่นได้สบายตูด ขี้แตกขี้แตนกันไปเลย ไปกันเลย เล่นด่านไหนกันดีอ่ะ กันนี้ก็แล้วกัน โอ้ยตัวละครมีแค่นี้กันเนี้ย เอาเป็น ขอเป็นอีนี่กันแล้วกันครับ โอ้โหด่านนี้ลงไปดิ <laughs> เอารถด่วนกระบวนสุดท้ายกระบวนสุดท้ายแต่เดี๋ยวเอานอนกระดิกเอ้ยปล่อยเข้าไป ไปโอ้ยดันแล้วดันแล้วแต่ คนใดไม่ได้ เศร้า เขาเสียชีวิตแล้ว เกมนี้ดีกว่า โอ้ยอะไรนี่มันอะไรกัน เอ้ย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 ช้าเอ้ยเงยเงยเงย ยังกับร้านสไปซ์ ว่าเจ้าติดอุ้ย เอ้ยติดได้ติดไหม เขาโอ้กาโคยโคย นั่นไหนเจอกันวันหน้าสวัสดีครับไม่เล่นละ